สวัสดีครับ วิธีตั้งความเร็วเกินกำหนดนะครับ ถ้าขับรถเร็วเกินกำหนดเนี่ยให้ GPS เตือนเรานะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็แตะที่ตัวรถนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยใช้นิ้วนะครับ แตะนะครับลากขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นนะฮะเมนูคำสั่งนะครับ หรือนะครับ เราเข้าไปที่รายการนะฮะรายการปุ๊บเนี่ยขวามือเราจะเห็นจุด สาม จุดนะครับ เห็นไหมฮะคลิกเข้าไปเลยนะครับ มันจะเป็นเมนูเดียวกันนะฮะเสร็จแล้วเข้าไปที่คำสั่งครับครับ เมื่อเราเข้ามาที่คำสั่งนะครับ เราจะเห็นเมนูทางซ้ายมือนะครับ ที่เขียนคำว่า over speed นะครับ duration นะครับ ให้เราใส่ที่ สิบ นะครับ สมมตินะครับ over speed ให้เราใส่ที่สมมตินะครับ ร้อยยี่สิบ หมายความว่าหากรถคันนี้นะครับ มีความเร็ว ร้อยยี่สิบ นะครับ แช่ไว้เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับ มันจะเตือนในแอปของ GPS นะครับ แล้วก็ทำประวัติบันทึกไว้ให้นะฮะ ตัวนี้นะครับเราสามารถตั้งค่าไปที่ ยี่สิบ ก็ได้นะครับ หมายความว่าถ้าเราขับ ร้อยยี่สิบ แช่ไว้ ยี่สิบ วิมันจะเตือนนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะฮะ ถ้าขับ ร้อยสิบเก้า ร้อยยี่สิบ มันจะเตือนจนแบบบ่อยเกินไปนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการหน่วงเวลาว่ามีการใช้ความเร็วคงที่เป็นเวลา สิบ วินาทีจริง ๆ ครับ มันถึงจะเตือนให้เราทราบนะครับ ลองทำดูนะครับ แล้วก็กดส่งนะฮะ ลองทำดูนะครับ ติดขัดตรงไหนก็สามารถโทรสอบถามผมได้นะครับ สวัสดีครับ